เอ้ย scatter scatter คุณผู้ชม scatter จังหวะนี้มาเลยหรือเปล่า และตอนนี้เกมใหม่ pg เนี่ยมาแรงมากๆ Dead Man Rich นะครับผมนะ ลองไปย้อนดูในคลิปในช่องได้ ผมทำลงไปแล้วนะคุณผู้ชมแล้วจังหวะนี้โอ้โหย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตพาเพลินกันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับเกม Way of Qilin นะครับ หรือว่าเกมกิเลนของเรานั่นเองนะฮะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วเนาะเออไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตามธรรมเนียม bet ห้าไปก่อนนะฮะเกมกิเลนนะครับผมนะก็อัตราจ่ายเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่เนาะนะครับผมแพงสุดก็เป็นไอ้คางคกเนี่ยคางคกทองคำ <laughs> คางคกทองคำนะครับผมนะเออก็ประมาณนี้นะครับผมไปสิบหมุนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้กิเลนจะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะฮะวันนี้เตรียมทุนอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมนะไม่มากไม่มายนะฮะและตอนนี้เกมใหม่ pg เนี่ยมาแรงมากๆ Dead Man Rich นะครับผมนะลองไปย้อนดูในคลิปในช่องได้ ผมทำลงไปแล้วนะคุณผู้ชมแล้วจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยมาไว มาไวจัดจัดว่ะกิเลนคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้โหเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เล่นแล้วไง เอาแล้วไง เออ <laughs> เรียบร้อยอะคุณผู้ชมอะกิเลนฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ เป็นไง โอกาสแตกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมาเล่นดูนะครับผมบวกกับว่ายังไม่เคยเล่นเกมกิเลนลงไปในช่องด้วยนะครับผมนะก็ที่ทุกคนเห็นข้างๆจอก็เป็นตัวสูตรสแกน เอ ไอ นะครับผมก็ไปได้ฟรีมานะฮะ <laughs> เขาเอามาให้ฟรีนะครับผมนะ อืมเขาก็บอกมาว่าเกมไหนเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งโอกาสแตกเยอะก็ลองเล่นดู ผมก็ไปลองมาแล้วนะลองหลายๆเกมด้วยแหละลองหลายรอบแล้วแหละคุณผู้ชม แล้วมันก็แตกดีจริงๆก็เออเอามาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็เขามีแจกให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าลิงก์นะครับไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับใครอยากได้ก็ทักไปได้เลยนะครับผมเอาว่ะเฮ้ยมาว่ะกิเลน bet ห้าบาทเอาก่อนเลยว่ะมาเราไปที่ bet เก้ากันบ้างคุณผู้ชมฮะมาไปที่ bet เก้ากันบ้างนะครับคุณผู้ชมปื๊บไปมาขอแบบเบิ่มๆหน่อยเก้าเออเฮ้อนั่นแหละไหลเออไปไหลไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบกิเลนแต่เรารีบอยู่นะครับวันนี้ก็อยากได้กำไรสัก ห้าพัน บาทนะคุณผู้ชมนะถ้าได้สัก ห้าพัน เนี่ยโอเคเลยนะครับผมอืมก็ประมาณนี้เนาะเอาทุนมาสามร้อยเอาอะไรเยอะแยะ นั่นแหละฮะเอาทุนมาแค่สามร้อยนะครับผมนะจะไปหวังเป็นแสนเป็นล้านก็คงไม่ไหวนะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เงียบกริบเลยว่ะ bet เก้าเฮ้ย bet เก้า bet เก้าเฮ้ย เงียบกริบเลยเฮ้ย กิเลนเฮ้ย scatter scatter คุณผู้ชม scatter จังหวะนี้มาเลยหรือเปล่าจังหวะไหนก็ตบ โอเคได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมมาต้องมาละสู่สคริปต์ เอ้ยเรียบร้อยโอ้โห ห้าตัวเลยว่ะยังไม่หยุดนะยังไหลต่อได้อยู่นะครับยังไหลต่อได้อยู่แต่ตอนนี้ scatter เข้าแล้วนะครับผมนะจริงๆมันใช้แค่สี่ตัวหกตัว โอเคโอเค โอเคโอ้โห หมุนฟรีอย่างเยอะตัวคูณมาหนึ่ง <laughs> หมุนฟรีอย่างเยอะนะครับตัวคูณมาหนึ่งนะก็ไป สิบหมุนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าฟีเจอร์นี้จะบึ้มบั่มหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะอืม ไปฮะ มา เอาหน่อยกิเลน สักทีนึงสักทีนึงขอสักบึ้ม เต็มแผง <laughs> ขอสักบึ้มหนึ่งเต็มแผงโอเคเจมาก่อนเลยจังหวะนี้คิวหรือเปล่า คิวหรือเปล่าเอ้ย อ่าไอเหรียญไอเหรียญนะครับผมเหรียญเออวายนี่แหละสวยวายช่องสองนี่แหละดีที่สุดละของสล็อตเนี่ยวายช่องสองนะครับเลขสิบไปจังหวะนี้อุ้ยไหลยาวอยู่นะ แต่ว่า เออร้อยหกสิบเจ็ดบาทโอเคคุณผู้ชมโอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่นะครับไม่แย่ฟีเจอร์นี้ขอสักสักพันหนึ่งอ่ะไม่รู้ได้ไหมแต่ว่าขอสักพันหนึ่งได้ไหม อืม <laughs> ขอสักพันหนึ่งได้ไหม พี จี นะ ขอไม่มากไม่มายเลยขอนิดหน่อยอุ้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 ยกระหล่ำประกาศประกาศโอ้โห เรียบร้อยโอเค ครบ หนึ่งพัน แล้วนะคุณผู้ชมนะแค่นี้ผมพอใจแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้เพราะว่าเรา bet เก้าบาทเท่านั้นเนาะตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มาแล้วนะเพราะว่าตอนที่หมุนอยู่ข้างนอกปั่นทิ้งปั่นขว้างไปหลายรอบมากๆนะคุณผู้ชมอืมเรียบร้อยฮะ ได้มาเท่าไหร่เอ่ยปึ๊บหู สอง หูยเรียบร้อยโอเค โอเคตอนนี้คือกำไรตามที่ตั้งเป้าไว้แล้วนะครับผมนะสำหรับเกมกีเลนเนาะก็มาเล่นตามสูตรนะครับคุณผู้ชมนะเขาให้มาที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เออนั่นแหละ นะครับมาเล่นให้ดูนะผมไปลองเล่นหลายๆเกมดูมันก็เล่นได้ก็เลยมาลองเกมกิเลนให้ดูด้วยนะครับเรียบร้อย โบะ สองพันหกร้อย เลยนะคุณผู้ชม สองพันหกร้อย เลยนะ อีกสักนิดได้ไหม <laughs> สักนิดได้ไหม อีกนิดหนึ่งได้ไหมโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคพอดีกว่านะคุณผู้ชมนะตามที่เราตั้งเป้าไว้ ห้าพัน ก็ ห้าพัน นะเออไม่ไม่โลภก็ได้ไม่โลภแล้ว พี จี <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมกิเลนนะถือว่าแตกแบบบึ้มบั้มอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนที่เขาบอกเลยว่ายิ่งโอกาสอย่ายิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งโอกาสแตกเยอะนะครับคุณผู้ชมนะฮะอ๋อถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องสล็อตพาเพลินทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการลองสูตรสแกน เอ ไอ ตอนนี้เขาแจกให้ฟรีอยู่นะครับผมนะก็คลิกลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ช่องคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรรอติดตามกันได้เลยนะครับผมนะสวัสดีฮะ